รถไฟคริสตัลด่วนเชียงใหม่ 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว นับเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการท่องเที่ยวไทยที่มุ่งสู่การยกระดับประสบการณ์เดินทางด้วยรถไฟให้มีความหรูหราและทันสมัยในระดับโลก โดยรถไฟขบวนนี้ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทั้งในด้านความสะดวกสบาย การตกแต่งภายในและการบริการที่เหนือระดับเพื่อรองรับทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตู้โดยสารแต่ละตู้ถูกออกแบบให้มีความโปร่งสบาย พร้อมกระจกใสบานใหญ่ที่เปิดมุมมองพาโนรามาตลอดเส้นทางสายเหนือ ห้องพักแบบส่วนตัวมีทั้งแบบดีลักซ์และสวีทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิเตียงนอนแบบคู่หรือเดี่ยวห้องน้ำส่วนตัวระบบควบคุมแสงและอุณหภูมิส่วนตัว รวมถึงอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง สำหรับห้องอาหารก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยเมนูอาหารสไตล์ไฟน์ไดนิ่งที่ผสมผสานระหว่างอาหารไทยร่วมสมัยและนานาชาติ ปรุงโดยเชฟระดับมืออาชีพพร้อมเครื่องดื่มชั้นเลิศที่เสิร์ฟในบาร์เลานอสุดหรูที่ตกแต่งในโทนสีทองอบอุ่น บรรยากาศภายในรถไฟได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะล้านนาผสมผสานกับดีไซน์ร่วมสมัย ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ระบบความปลอดภัยและความเงียบสงบภายในตู้โดยสารยังถูกพัฒนาให้ล้ำหน้า โดยใช้เทคโนโลยีลดเสียงรบกวนและระบบกันสะเทือนขั้นสูง รถไฟคริสตัลด่วนยังมีบริการพนักงานต้อนรับส่วนตัวในทุกตู้โดยสาร เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบายตลอดเส้นทาง ด้านเวลาการเดินทางคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครถึงเชียงใหม่ ซึ่งเร็วกว่าและสะดวกกว่ารถไฟทั่วไป โดยไม่ลดทอนความสุขในการชมทัศนียภาพระหว่างทาง ราคาตั๋วยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับเดียวกับรถไฟหรูในต่างประเทศอย่าง Eastern and Oriental Express หรือ Seven Star in Kyushu เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง การเปิดตัวรถไฟขบวนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของการเดินทางด้วยรถไฟในไทย แต่ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความภาคภูมิใจให้กับอุตสาหกรรมคมนาคมไทยอีกด้วย คาดว่าโครงการนี้จะเริ่มให้บริการจริงในช่วงกลางปี 2026 โดยมีแผนขยายเส้นทางเพิ่มเติมในอนาคตหากได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ความฝันในการเดินทางอย่างหรูหราท่ามกลางธรรมชาติของภาคเหนือจึงกำลังจะกลายเป็นความจริงในอีกไม่ช้า